เปิดโพยขนมที่สต็อกเอาไว้ตอนลดน้ำหนัก ผ่านสงกรานต์มาน้ำหนักขึ้นนะคะ ต้องกลับมาลดน้ำหนัก แต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักนะคะ เราจะต้องห้ามกินขนมนะ เรากินขนมได้นะคะ แต่ขนมเราต้องเลือกแบบมีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าอยากกินอะไรกรอบๆนะคะ แทนที่จะเลือกเป็นมันฝรั่งทอดให้เลือกเป็นอบแทน ตัวนี้เป็นมันหวานอบนะคะ อร่อยเลย ตัวนี้เป็นข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มีไขมัน 1 กรัมต่อ serving เอง อยากจะกรอบด้วยได้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ ให้ไปเลือกเป็น Veggie Bite ของเบเบ้ ตัวนี้เป็นผักทั้งหมด 4 สีแครอทมันม่วง
แครอท
kale บีทรูทอบมากรอบมากฟันไม่แตกแคลอรี่ต่ำค่ะ กลุ่มขนมพกติดกระเป๋าเอาไว้กินให้อยู่ท้องระหว่างการเดินทางบนโต๊ะทำงานแบบชิลๆนะคะ
กิน
ก็จะเป็นโปรตีนบาร์ เจ้านี้มีหลายรสอยู่นะคะ เลือกได้ตามชอบเลย หรือจะมาแนวกราโนล่านะคะ มีหลายรสเหมือนกันนมกินกับโยเกิร์ตนะคะ
กัน
แทนมื้ออาหารได้เลย ของโปรดสุดในคลิปนี้คือมันหวานอบแห้งตัวนี้ texture หนึบหนับหวานกำลังดี หาอะไรดับร้อนนะคะ ด้วย sparkling water ตัวนี้แคลอรี่ต่ำผลไม้นี่ก็อร่อยนะ
ผล
น้ำตาลน้อยวิตามินสูงค่ะ อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่จัดมานะคะพิกัดทั้งหมดของมาจากใบเมี่ยงนะคะ จะไปซื้อจากสาขาหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาเปิดโพยใหม่นะคะ ว่าสต็อกอะไรบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ